สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ อันนี้คุณพ่อไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะลงเมื่อไหร่นะ คุณพ่อน่าจะเสียบๆสักวันหนึ่งให้นะอาจจะเป็นวันพุธมั้งในใจนั้นนี้น่าจะเป็นวันพุธก่อนที่เราจะ spoil วิวเดสกันนะครับ ก็ เป็น deck ที่ มีน้องถามมาแล้วก็ คิดว่าจะทำเนี่ยเพราะว่ามันมีบลัสเตอร์เพิ่มขึ้นมาแล้วไงก็เลย โอ้เมื่อวานได้ลองแบบ พอแล้ว เอาออกสักทีจะไปจัดอื่นจะไปลองอย่างอื่นแล้วนะแบบลองจนจะอ้วกเลย <laughs> เยอะมากลองหลายตามมานะครับ กับ เมสไซอานิก ลอร์ดบลาสเตอร์หรือ deck บลัสเตอร์ที่ใส่มาเจสและใส่บัตเตอร์ดาร์กเข้าไปแล้วนั่นเองนะฮะมาดูกันดีกว่า deck จริงๆก็ไม่ได้แปลกไม่ได้อะไรเนาะก็เป็น deck มาเมสไซอานิกเก่าอะแหละ แต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็นกลามนะ ก็แล้วแต่จะใช้เป็นบาร์กันหรือกลามก็ได้นะไรทับจัว ถ้าแข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่าหยิบ Quick Shield Ticket 1ใบขึ้นมือ อย่างที่บอกว่า deck นี้เป็น deck เมสไซอานิกนะฮะ ตั้งใจว่าให้เป็น deck เมสไซอานิกลอร์ดบลาสเตอร์นะครับ ก็ใส่เมสไซอานิกลอร์ดบลาสเตอร์4นะครับ เกรด3มี force ยืน 13,000 continue ในช่อง Vanguard ใน turn เล่า ถ้ามี unit ที่ติดชื่อบลาสเตอร์ชื่อต่างกัน 6 ใบ ใช่ไหม6หรือ 5 6 ใบในสนาม ตัวมันจะบวก cri ตามบลัสเตอร์ก็จะบวกไป 6 cri แล้วก็บวกพลังของที่ในสนามด้วยก็จะบวกไป10,000 10,000 10,000 8,000 8,000 13,000แล้วก็บวม boost อีกทีหนึ่ง ก็เป็นตีประมาณ 60,000 up 6 cri 7 cri ตีให้ตายไปภายใน ครั้งเดียวนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto vanguard นะครับ เมื่อเราได้เช็คเจอ normal unit ที่ติดชื่อ Blaster สามารถ call unit ใบนั้นลงช่อง rear ที่ว่างต้องว่างนะ ไม่ใช่ call ทับหัวนะฮะ ต้อง call ลงช่องว่าง เพิ่ม wave ไม่ได้ อาจจะ มี1 wave 2 wave อันนี้อาจจะโบรูไว้เพื่อที่จะกด skill ไอ้นี่แบบลักไก่ว่า ขอ PG ครับว่าเตรียมถ้าตัวนี้เป็น Blaster ชื่อต่างใบหนึ่งจะได้ประมาณ 60,000นะครับ ก็เขาอาจจะกาดหน้ามืดมา 70,000 80,000เลยก็ได้ หรือเขาอาจจะปล่อยเข้าหรืออาจจะต้องให้ PG เรามาเป็นลักไก่อาจจะเช็คเป็นบัตเตอร์ชื่อซ้ำแล้วก็ไม่ต้องลง หรืออาจจะลงมาแบบว่าอ่ะไม่ได้บวกพลังนะครับ เพราะว่าเป็นบัตเตอร์เบส2ทนอะไรประมาณนี้เนาะ เป็น deck เมสไซอานิกเดิมนะก็ลูกเล่นเดิมนะฮะ ซึ่งที่บอกว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคุณหมอนี่นะฮะเพิ่งที่จะออกมาในงานแข่งแล้วก็วันที่อัดนี่ ลง Myturnz ไปแล้วในเว็บ แล้วก็หมดภายในความรวดเร็วนะครับ คุณพ่อลองเข้าไปเบียดเสียดกับเขาดู โอ้โห เว็บล่มนะฮะ ก็ สำหรับคนที่มีแล้วก็เอามาลองจัดเล่นนะสำหรับแบบเบื่อเบื่อสายมาเจสล้วนแล้วก็มาเล่นสายเมสไซอานิกแทนนะครับ ซึ่ง อันนี้คุณพ่อบอกมันเป็น deck เมสไซอานิกนะ คุณพ่อตั้งใจว่าจะให้เป็น deck เมสไซอานิกลอร์ดบัสเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะใส่มาเจสแค่ 3 ใบนะฮะ ซึ่งทฤษฎีสลับทฤษฎีย้อนหลังนะฮะ สามารถใส่เมสไซอานิก3ใบและใส่มาเจส4เพื่อที่จะ เล่นเป็น deck มาเจสล้วนได้แทนก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่นะแต่ละคนที่ จะเอายังไงจะเล่นเป็นมาเจสยืนหลักก็ได้ แต่หรือว่าจะเล่นเป็นเมสไซอานิกยืนหลักก็ไม่แปลกนะครับ ก็เป็นเมสเซียเอ้ยมาเจสตี้ลอร์ดบัตเตอร์นะฮะ เกรด3มี force ยืน13,000 deck นี้จะดีตรงที่ว่าคุณจะขึ้นตัวไหน คุณก็สามารถยืน van ได้ทั้งไอ้ขาวไอ้ดำนะฮะ จะเป็นใครก็ยืน van ได้ทั้งคู่นะครับ skill continue ช่อง vanguard แล้วก็ช่อง rear guard ถ้าใน soul เรามีบัสเตอร์เด็กบัสเตอร์เบดและบัสเตอร์ดาร์กอยู่ ตัวมันจะบวก1 cri ถ้าอยู่ในช่อง van จะบวก 5,000 ฝั่งใน turn เราและ turn ฝั่งตรงข้ามด้วย และบวก1 drive นะฮะ ถ้าอยู่ช่อง van ถ้าอยู่ช่อง rear ก็บวกแค่ cri บวกช่องอยู่ช่อง van บวกหมื่น เป็นยืน18,000 3 drive 2 cri อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมตีเอา rear guard 2ใบเข้า soul ได้รับ Imaginary Gift Force 2อันนะครับ ไปแปะที่ตรงไหนก็ได้ เก่งเก่งมาก โคตรเก่งนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าจะใส่3ใส่4ก็ตามใจนะฮะ ถ้าใส่4ก็เป็นรถเมสไซอานิก ถ้าใส่3ก็เท่านี้นะคุณพ่อนะครับ ใส่ X c o m p l e t The Blaster ไว้คู่หนึ่งนะฮะ ก็เป็นการ์ดใน My Turn เหมือนกัน น่าจะยังมีใน My Turn อยู่นะ เป็นเกรด4นะครับ เล่นระวังเนาะ มี force ยืน14,000 auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1ถอด soul ทั้งหมดให้เหลือ1ใบนะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่ง อ๋อแล้วก็ skill ต่อเนื่องนะถอด soul ให้เหลือ1ใบ เมื่อมันโจมตีมันจะโจมตีฝั่งตรงข้ามทั้งบอร์ดนะครับ ไม่ใช่เป็นการยิงนะ เป็นการโจมตีทั้งบอร์ดนะครับ พวกที่กันถูก retire ด้วยความสามารถก็จะถูกต่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการยิงเวท มันเป็นการวิ่งไปชกนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto ในช่อง vanguard เมื่อจบการ soul อยู่ในโจมตี สามารถเอามือ2ใบยัด soul และเอาบัตเตอร์เบดจาก soul 1ใบมา ride เอาใบนี้ลง retire การ์ดใบนี้ ride บัตเตอร์เบดจาก soul ในถ้า stand ถ้า ride บัตเตอร์เบดจาก soul ไม่ได้แพ้เกมเลยนะครับ ก็ เป็นทำให้ตี4 wave ได้ก็บัตเตอร์เบดตี wave หนึ่งซึ่ง ถ้าบัตเตอร์เบดปิดไม่ลงคุณจะยืน10,000ใน turn ฝั่งตรงข้ามนะ ค่อนข้างจะ เจ็บนิดนึงนะฮะ ก็ติดไว้ให้มันเป็นชื่อบัตเตอร์ชื่อต่าง ใบใหม่ที่ใส่มานะครับก็ Blaster Dark จะใส่ art ไหนก็ได้ เพราะว่าแวนการ์ดไทยแก้เทคแล้วเป็น Blaster Dark ทุกใบ ทุก art ทั้งหมดจะเป็น Royal Paladin ด้วยนะครับ ก็ Blaster Dark พลังหมื่น shield 5,000 auto vanguard rear guard ไม่ลงสนาม counter blast 1 retire คู่แข่งเลือก retire rear ตัวเอง1ใบ อีก skill หนึ่ง active ในช่อง vanguard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยทิ้งมือ1ใบ Blaster Dark ได้ twin drive นะครับ ก็ ทำให้ชื่อต่างก็เลยติดไว้3ใบนะครับ ติด Blaster Blade ไว้ 4 ใบ เพราะอะไร มีผลง่ายๆเลยเพราะว่า deck นี้ใส่ Excalibur ถ้า Excalibur แล้วไม่มี Blaster Blade มันจะเล่นยาก ก็เลยใส่ Blaster Blade ไปเต็ม 4 นะฮะ ก็เป็น Blaster Blade เกรด2พลังหมื่น shield 5,000 <laughs> Continue Vanguard ถ้าใน turn เรา มี rear guard 4ใบหรือมากกว่า ตัวมันบวกคิอีก skill หนึ่ง van rear เมื่อลงสนาม blast 1 soul 1 retire rear คู่แข่งแถวหน้า1ใบ ใช้ง่ายๆเนาะ แล้วก็ใส่ Blaster Rapier นะ Rapier บอกใครบอกตัวเองนะ ไม่ใช่เจเวลีนนะ Rapier นะฮะ คลิปมาเจตตี้นี่แบบเจเวลีนเจเวลีนรัวๆนะเจเวลีนอะไรเยอะแยะนะฮะ Blaster Rapier นะฮะ ก็พลังหมื่น shield 5,000 continue ในช่อง rear guard ถ้าในสนามเรามี Blaster ชื่อต่างกัน 6 ใบ ตัวมันจะบวก 15,000เป็นตี 25,000ไม่รวม force ดีทำให้ deck นี้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมแบบ เท่าหนึ่งนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto ในช่อง rear guard นะครับเมื่อมันโจมตี ดู top deck หนึ่งถ้า vanguard แล้วติด Blaster ดู top deck หนึ่งใบ ไว้บนหรือล่างก็ได้ เก่งเอาไว้เรียง trig นะฮะ Blaster Arrow ใส่ไว้ 3 ใบนะครับ ก็เป็นพลังหมื่น shield 5,000 continue ในช่อง rear guard ถ้า เรามี rear guard ที่ติด Blaster ชื่อต่างกันในสนาม 6 ใบ Blaster ทุกใบจะได้ resist นะ ง่ายๆเรียกง่ายๆแล้วกัน อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับเมื่อลงสนาม ถ้าเรามีการ์ดที่ติด Blaster ชื่อต่างกัน 3 ใบ หรือมากกว่า ทิ้งมือหนึ่งหาไอ soul save ไม่ใช่สิ Arc Saver แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบมันไม่ได้ใช้นะเพราะว่าไม่ได้ใส่ Arc Saver ก็แค่เอามาให้ชื่อต่างกับได้ resist นะครับ ใบเดียวที่จะเป็น bug ของ deck นะ นอกจาก trigger นะ ก็จะเป็น วิงกันเบลฟนะฮะ ใส่ไว้ 3 ใบเอามา หา Blaster ขึ้นมือง่ายๆนะครับ ก็เป็นเกรด1 8,000 shield หมื่น auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือ boost hit เปิด top deck 7ใบเอาการ์ดที่ติด Blaster 1ใบขึ้นมือเกรดอะไรก็ได้ เก่งได้มือเพิ่มและขู่ฮิตด้วย ใส่ Blaster Javelin ไว้ 4 ใบนะครับ ก็ continue ในช่อง rear guard เนาะใช่ เมื่อมัน boost ถ้าเป็นการ์ดติด Blaster หรือ Arc Saver ตัวมันจะบวก 2,000 เป็น boost หมื่นอีก skill หนึ่ง auto ในช่อง rear guard นะครับ เมื่อมันโจมตีหรือ boost ไม่ใช่สิเมื่อมัน boost เนาะใช่ไหม อ๋อเมื่อมัน boost ให้ unit ที่ติดชื่อ Blaster แล้วเราในสนามเรามีชื่อ Blaster ชื่อต่างกัน 6 ใบ ยิง rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบายความด้วย ก็เอาไว้เล่นกับมาเจสก็ได้ หรือจะเอามาเล่นกับ เมสไซอานิกก็ยังดีนะ เพราะว่า ยังไง van แล้วก็ติด Blaster อยู่แล้วกับ deck นี้ Blaster Dagger 4ใบนะครับ ก็เกรด1จะใส่อยู่11ใบค่อนข้างน้อยนะฮะ เพราะว่าคุณพ่อให้ที่เกรด2ไปซะเยอะ พลัง 8,000 shield หมื่น continue ช่อง rear guard ถ้าเรามี unit ที่ติดชื่อ Blaster ชื่อต่างกัน 6 ใบในสนาม ทุกตัวจะได้ skill boost ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ใช่ ทุกตัวจะ boost ได้ก็คือสามารถเอาเกรด2เกรด3หรือเกรด4มา boost ได้ ถ้าในสนาม 6 ใบเป็น Blaster ชื่อต่างกันหมดเลย สามารถเอามาเจสมา boost เอาเอ็กคาลิเพตมา boost ก็ได้นะฮะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับเมื่อมัน boost เมื่อ vanguard ที่ติด Blaster หรืออาร์คเซเวอร์โจมตีฮิตยกไอ้นี่ขึ้นมือได้ ก็เอามาช่วยการ์ดทีหลังได้ หมด normal unit จบแล้วนะฮะ ก็จะเป็น trigger คราวนี้ trigger จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าคุณพ่อจะใส่ดอ PG 4 ดอธรรมดา 1 นะครับ และเปลี่ยนแล้วคุณพ่อตอนนู้นใส่ดอ8ใช่ไหมดอ8คราวนี้จะเปลี่ยนเป็น trigger มาตรฐานของ deck Force คุณพ่อแล้วก็คือ cri 7 draw 5นะฮะ ไม่ได้ใส่ cri 8เอ้ยไม่ได้ใส่ดอ8เลยนะ เป็น cri 7 draw 5 heal 4แทนนะครับ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เรามี Blaster ชื่อต่างกันเพิ่มอีก 2 ใบทำให้ deck มันเล่นง่ายแถม เท่าที่ลองมาหลายตามาก ๆ ที่จะกลายเป็นเล่น deck <laughs> มาเจแทนนะฮะ ก็นั่นแหละทำให้อะไรก็ตามซีรีรวมแล้ว ไม่ต้องใส่ดอเยอะแล้ว เน้นบุกได้ก็ใส่ cri เพิ่มไปนั่นเองนะฮะForce เหมือนเดิม deck นี้อยากให้ใส่ Force เยอะเหมือนกันก็ใส่ไปสัก 12 10 ใบก็ได้ หรืออาจจะน้อยกว่ามาเจสหน่อยนึง เพราะว่าเรามีการเป็นยืนเป็นแอคคาริเพจบ้าไม่แอคคาริเพจยืนเป็นเมสเซียนิกลอร์ดบัสเตอร์บ้างทำให้ไม่ได้ค่อยใช้บอได Force แบบท้ายเกมนะ อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดมาเจสแต่ก็ติดไว้สัก 10 ใบ 12 ใบอยู่ดีนะ ก็ติดติดเผื่อๆไว้ วิธีเล่น deck นี้คือ deck รอยัลแบบ100%นะฮะ ก็เกตหนึ่งค่อนข้างดีหน่อยนะ เพราะว่าไอ้พวกที่ติด Blaster มันจะใส่อย่างละ4ไอ้นอกจากวิงกันที่ใส่หนึ่งเพราะฉะนั้นกูอาจจะลงอะไรไปก็ได้แล้วก็ลงวินกันมา boost แบบคู่ hit van ตลอดเวลาเลยก็ได้ หรือจะเอาวิงกันมาลงข้าง หรือถ้ามีวิงกันสองตัวก็ลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ ก็8,000 hit skill 16 hit skill อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ขึ้น2ก็ไม่ค่อย fix ถ้าให้ดีอยากให้บัตเตอร์เบดไม่ก็บัตเตอร์ดาร์กลง van แค่นี้ ให้ดีก็อาจจะเป็นบัตเตอร์ดาร์กลง van ก็ได้ เพื่อที่จะกด skill ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามไม่มี rear หรือมี rear ใบหนึ่งก็ลงมา blast หนึ่ง retire แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ twin drive แล้วก็ตี18 2 drive hit skill ก็ได้ หรือ อาจจะลงมิสกิมาช่วยข้างหนึ่งก่อนก็ได้ เป็น เปิดตีฮิต ตีแล้วก็เปิด top deck เช็คแล้วก็ตีสอง drive อย่างนี้ก็ยังได้ ก็ hit skill ต่อ ขึ้น3ก็จะมี2ตัวเลือกและว่าอะไรอยู่บนมือ ซึ่งเท่าที่คุณพ่อลองเล่นมา มาเจ็ตขึ้นบ่อยเกิน ซึ่งก็ดีเพราะว่า deck นี้เอามาเจ็ต ride van ไปเลยก็ได้ ก็เหมือนเดิมมันก็จะเล่นเหมือนมาเจ็ตเก่าก็ force ข้างไป แล้วก็ลงให้เต็ม อาจจะลงแค่นี้แล้วก็ลงอีกข้างหนึ่งมา ช่วยตีก็ให้ดี ให้ดีเลย ถ้าแบบไม่กลัวเขาตีข้างเราหรือ อะไรก็ตามคุณเอาลงมาเจ็ตไปข้างหนึ่งก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ตีเปิด top deck ไว้บนไว้ล่าง แล้วก็ van ตีสูบ2อย่างนี้ก็ได้ หรือลง unit อะไรมาไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นบัตเตอร์เบดก็ได้อะอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ หมาจะได้ไม่ต้องถูกเข่าก็เอาคนนี้เข้าไปแค่นี้ เข้านี้ ใน soul เราก็จะมีบัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กและ van บวก5,000แล้วก็ force 2ใบ ให้ข้างอย่างเดียวไปเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้อะอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราขึ้นเป็นเกรด3เป็นเมสเซียนิกแล้วไอ้ข้างนี้มันก็ยังเป็นแรงอยู่เพราะว่าเป็นมาเจที่ตี2 cri ไอ้นี่จะเป็น21 21บวกอีก5,000เป็น26 3ได้2 cri hit มี skill อันนี้ก็จะตีอยู่ที่33ถ้ามี trigger ก็เป็น43 2 cri อ่ะจบสมมุติว่าคุณจะปิดเขาแล้ว แล้วคุณ ride เป็นเมสเซียนิกลอร์ดบัสเตอร์ครับ force ข้างฮะ แค่นี้ คุณก็ปูมือเลย ซึ่งไอเนี่ย มันจะต้องระเบิดทิ้งอยู่แล้ว เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องบึ้มทิ้งนะ อาจจะลงเป็นอย่างนี้บัสเตอร์เลเปีย บัสเตอร์เดกเกอร์ แล้วก็นาโอกิลงทับหมาเลย เพราะว่ามันล่องลงช่องว่าง คุณอาจจะลงแบบแค่นี้แล้วก็ ขู่เขาก็ได้แบบอยากจะเปลี่ยนท่าเล่นเป็นเมสเซียนิก อันนี้อาจจะเป็น30,000 van ตีดู top deck ดู top deck ปุ๊บ คุณจะมีตัวเลือกในการเล่นเยอะมาก เป็นแอโร่ก็ได้ เป็นบัตเตอร์เบดได้ เป็นบัตดาร์กได้ เป็นเอ็กคาลิเพดก็ได้ เยอะตัวเลือก4ใบเลยนะ2 ได้ที่ตัวเลือก4ใบแถม2 top ได้1ใบ สามารถเปลี่ยนได้1ตัว ก็ โอเค ถือว่าไม่แย่ ก็มีอยู่2วิธีก็คือคุณลง อย่างนี้ไปเลยลงไม่ได้ เดี๋ยวมือตีมือหักลงอย่างนี้ได้ไง van เป็นเกียรติ3ลงเกียรติ4ตีมือหัก ถ้าลงงี้ปุ๊บ ทั้งบอร์ดมันก็จะชื่อต่างกัน6ใบพอดี คุณสามารถเอาบัตเตอร์ดาร์ก boost ได้จาก skill ของแดกเกอร์ ข้างนี้มันจะอยู่ที่40,000หรือถ้าคุณอยากอย่างที่คุณพ่อบอก คุณอาจจะอยากจะลุ้นฝั่งตรงให้ฝั่งตรงข้ามลุ้นเสี่ยวเล่นๆ คุณก็เอาข้างนี้ตีไป30,000ดู top deck ดู top deck สมมติดูที่มันเป็นบัตเตอร์ดาร์ก คุณก็แปะ top ไปดิไว้ล่างทำไมไว้บนไปเลย อันนี้ก็ตีต่อ คุณก็นับพลังให้ฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่ครับ อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่26 36 36 46 46 52ครับ ถ้าอันนี้ลงมา มันจะบวก 10,000 52บวกอีก 8,000 60,000ครับ 60,000ตอนนี้ถ้าฝั่งนี้ลงมาเป็นชื่อต่างก็จะมีก็บอกเข้าไปมี e x c a l i p a t e ครับ มี Butter Dark Butter Base หรือ Butter Elo ถ้าเป็น Butter Dark Butter Base Butter Elo ก็จะบวกอีก10,000เป็น 70,000ครับ 70,000 6คิ ถ้าเป็น e x c a l i p a t e ก็จะเป็น 74,000 6คิครับ ก่อนตรงข้ามก็จะ เพราะว่าเขาเห็นไอ้เนี่ยแปะ top แล้ว คือคุณอาจจะแบบ ไม่ต้องชื่อต่างมันก็แปะ top ได้อะแปะ top ปุ๊บคราวนี้เขาต้องกลัวแล้วใช่ไหม เขาก็ต้องให้ PG นี่มา หรือก็ต้องการ์ดไอเนี่ย70,000 80,000เพื่อที่แบบได้หนึ่งเข้า หรือ การ์ดให้มันข้ามอ่ะอาจจะต้องการ์ดไป8-9 หมื่นเพราะว่าอาจจะเจอใบหนึ่งแล้วเจอ trigger อีกทีหนึ่งก็อ้วกแตกนะฮะก็จะเป็น80,000 4คี80,000 6คี7คีอยู่ดีก็ แล้วแต่นะครับ เปิดเช็ค อุ๊ย เป็นบัตเตอร์ดาร์คครับ เอาลงสนามในช่องว่างฮะ 70,000 6คีฮะ ครับถ้าอีกลูกหนึ่งเป็น trigger ก็ลงข้างนี้ ข้างนี้ก็จะอยู่ที่13 23 33 33 41 41ได้ trigger ลูกหนึ่งก็จะเป็น512คริคือยังไงก็แรง นั่นเอง ก็อยู่ที่ว่าคุณและไอเนี่ยไอ ตอนที่ ride ไอมาเอ็กคาลิเพตไอมาเอ็กคาลิเพต ไอเมสเซียนิกเนี่ยคุณอาจจะให้ force ข้างนี้ก็ได้เผื่อที่ไอจะเปิดไม่เจอบัตเตอร์ดาร์กหรือไม่เจออะไรเลย เป็น trigger ก็จะให้บัตเตอร์ดาร์กแบกเป็น21 31 41 51 61 71แล้วแต่เลยก็ได้ ก็ deck ประมาณนี้ มาเร็วไปเร็วนะ เพราะว่า deck มัน คือมันก็คือ Excalibur Excalibur อีกแล้ว โอ้คราวที่แล้วเป็นบัตเตอร์เลเปียนะ พูดผิดเป็นบัตเตอร์เจเวลินคราวนี้เมสเซียนิกพูดผิดเป็นบัตเอ็กคาลิเพตนะเออเจริญ ก็ มันเป็น deck อัปเดตของไอ เมสเซียนิกนี่แหละ เพราะว่ามันได้บัสเตอร์มาแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นอัปเดตสุดท้ายของ deck นี้ เพราะว่า ไม่มีบลาสเตอร์ ไม่มี unit ที่ติดบลาสเตอร์ออกแล้วใน V Standard ก็อาจจะถ้าเอา deck นี้มาเล่นอีกทีนึง ก็น่าจะต้องรอตอนที่พรีเมียมออก เป็นเกรด4ใบใหม่ของพรีเมียมที่จะเอามาเล่นกับ e x c a l i p a t e ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เล่นเท่านี้ไปก่อน ซึ่ง ตอนแรกมันก็สนุกนะ แต่ว่าเล่นไปสัก10ตางี้ โอ้โห แบบความสนุกมันหมดไปแล้ว เบื่อ <laughs> เล่นจนเบื่อนะ ก็เลยโอเค รีบจัด deck ให้น้องๆได้ดูกันนะครับ ก็น่าจะเสียบเสียบระหว่างไอ้พวก ที่ทำ EB 09 กับ EB 10 ไปละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะช้าแล้วมันจะ ไม่มีเบื่อซะก่อนนะ ไม่ได้อยากดูแล้ว ไม่คุณพ่อทำป่านนี้ผมก็ไม่ดูแล้ว อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ถ้างงหรือพูดเร็วตรงไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะฮะ สวัสดีครับ